สวัสดีค่ะ FCTP ทุกท่านนะคะ วันนี้แซนพอดีขออภัยมากมายที่ขึ้นไลฟ์ไม่ทันนะคะ แต่เราก็มาเจอกันในคลิปนะคะ ก็มีความคืบหน้านะคะแซนจะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับนะนางหวายนะคะ คือ ยิ่งนานวันแซนยิ่งเห็นพฤติกรรมแล้วก็ อ่านใจอ่ะ คือเข้าใจไหมบางคนเราที่เขาพูดกันว่า อะไรนะ รู้จักแต่หน้าไม่รู้ใจอ่ะแต่แซนก็พยายามอ่านใจและอ่านกิริยาหรือพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้อยู่ว่า เวลาเขา รู้สึกยังไงเขาจะมีกิริยายังไงนะคะตอนนี้เขาออกมาดิ้นนะคะแต่ออกมาดิ้นนั้นไม่ใช่ดิ้นโมโหนะ นางเป็นคนที่ควบคุมตัวเองให้อยู่อีกฝั่งอีกขั้วหนึ่งอะนะคือสมมติว่านางโกรธนะแต่อีกขั้วหนึ่งที่นางจะออกมาทำพฤติกรรมให้ทุกคนเห็นคือ ไม่โกรธ แต่มันเก็บ ไม่อยู่อ่ะเรายังเห็นอยู่อ่ะยิ่ง สมมุติว่าโกรธแล้วขึ้นมาพูดแบบสุภาพมากแล้วก็พูดแบบ เหมือนไม่มีอะไรแต่การที่บอกว่าอุ้ยทำไมร้อนจังหรือขอกินน้ำก่อนนะหรือ ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังหรือเปิดแอร์อะไรคือมันเดือดข้างในอ่ะแต่การกระทำนั่นอ่ะ จะให้ FC เห็นว่าตัวเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะประมาณเนี้ยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานที่คุณนาทีบอกว่า เรื่องที่ดินใช่ไหมทนายก็ออกมาพูดในให้เกี่ยวกับ รายละเอียดเกี่ยวกับจังหวัดมุกดาหารในระบบ ใน เขาเรียกอะไรในโครงการ ป่าสงวนคทช.และก็ป่าสงวนสทก.คือเขาให้รายละเอียดมากแซนก็เอามาขยายให้ FCTP ฟังทุกคนหมดแล้วนะนางเองแซนก็เชื่อว่านางได้ฟัง มันก็เพิ่มความกังวลเพิ่มความกลัวนะ เข้าใจไหมทุกท่านถึงตัวเองจะมั่นใจว่าตัวเองได้เกิดมาจากที่ตรงนั้นอยู่กับป่ากับเจ้าหน้าที่ป่าสงวนมาตั้งแต่เด็กแต่แซนเชื่อว่าก็ยังมีความที่ตัวเองยังคิดว่าตัวเองรู้อะไรเกี่ยวกับกฎระเบียบ โทษทันอะไรของป่าสงวนไม่ดี เท่ากับ การที่ได้มาฟัง ทนายท่านหนึ่งออกมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับจังหวัดมุกดาหารเรื่องป่าสงวนแล้วก็ป่าไม้นะฮะพอนาง คือคนเราอ่ะถึงจะโตมาช่างแต่พอ มีเกิดเรื่องขึ้นก็จะคิดว่าอ๋อเรารู้ดีเราอยู่กับป่าสงวนเขาไม่ให้ทำอย่างนั้นไม่ให้ทำอย่างนี้ แต่พอไปได้ยินทนายท่านหนึ่งที่เขารู้เรื่องกฎหมายแล้วเขาพูดเราจะมั่นใจตัวเองไหมสำหรับแซนไม่มั่น เรารู้นี่เรารู้จริงไหมถึงเราจะอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กก็จริงอยู่แต่เมื่อโอ้อันนี้เขาเรียนกฎหมายเขาต้องไปรู้สิ่งใหม่ๆหรือเรื่องที่เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรก็ได้นะ นี่แหละ วันนี้มันถึงมีอาการแบบ ท่านผู้ฟังผู้ชมผู้อะไรดีนะ โอ้โหเห็นแล้ว นะ ยิ่งรู้คุณนาทีว่าจะเอาเรื่องที่เอาอะไรนะ เอาเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมมาประมูลนะคุณนาทีจะดำเนินเรื่องดำเนินการฟ้องร้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณนาทีกำลังจะเริ่มทุกอย่างเลยเหมือนลุงโดนอะนะฮะเหมือนลุงโดนนะ เรื่องตรวจภาษีนะคะสรรพากรเรื่องอะไรเรื่องที่นางขายผ้านะ จริงๆแล้วนางขายผ้าก็ต้องเสียภาษีนะภาษีเงินได้นะเขาจะมีจำกัดว่าคุณมีรายได้จากการค้าขายนะกี่บาทขึ้นไปคุณจะต้องเสียภาษีนะอย่าลืมนะทุกท่านตอนที่4กมีร้านอะ มีตลาดน้อยอะนะทุกคนยังเสียภาษีเสียภาษีอะไรรู้ไหมคะเสียภาษีป้าย เสียภาษีการที่คุณโฆษณาไงสมมุติว่าป้ายนั้นมีแต่ชื่อก็เสียนิดหน่อยถ้าคุณเพิ่มโฆษณาเข้าไปในป้ายเยอะขึ้นคือมีผลประโยชน์เยอะขึ้นกับตัวร้านเองอ่ะก็เสียเยอะขึ้น นี่แหละนางออกมาดิ้น นางเรื่องที่ดินนางก็ยังคลังคสังแซนเชื่อว่านางอยู่ไม่สุขเหมือนกันแหละคนเรามันต้องตุ้มตุ้มต่อมต่อมแหละ นางเชื่อมั่นตัวเองได้ยังไงว่านางรู้กฎหมายของป่าสงวนหมดอ่ะฮะ รู้นางรู้มั่นใจได้ยังไงว่านางไม่ผิดอ่ะ นะเหมือนกันกับคดีน้องผลไม้เลย นางก็บอกว่าลุงได้ทำจริงเหมือนกัน นะนางก็มั่นใจเรื่องป่าสงวนว่านางไม่ผิดนางไม่ได้บุกรุก โธ่เอ้ยเขาเขียนในใบ เขาเรียกอะไรอะใบให้ปากคำอะ ใบสรุปใบนั้นอะนะ เขาบอกว่าคุณไม่ได้ตัดก็จริงแต่คุณนั่นอะอยู่ ในลักษณะบุกรุกไหมนะเขาไม่ได้บอกว่าคุณไม่ได้บุกรุกนะใบนั้นน่ะเขาแค่บอกว่าคุณไม่ได้ตัดต้นไม้คุณไม่ได้ถางแผ้วแต่อย่างใดเข้าใจไหมเนี่ย นะเหมือนนางจะเป็นคนที่ พยายามที่ไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจจริงๆไม่ทราบนะคนเราอ่ะพยายามที่ ไม่รับอ่ะกูไม่รับกูไม่รับกูไม่ผิดกูไม่ผิดประมาณเนี้ย เขาบอกว่าคุณไม่ได้ตัดต้นไม้ไม่เห็นตอไม้ที่ตัดหรือคุณไม่ได้ถางแผ้ว แต่อย่างใด ก็เขาไปเห็นในพื้นที่ตรงนั้นกับตาว่ามันไม่ได้ถางแผ้ว แต่เขาไม่ได้บอกว่าคุณไม่ได้บุกรุกนะแซนเห็นแล้วอาการวันนี้นะคือ เหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ทุกอย่างก็โหมเข้ามาไงนะคุณนาทีจะเล่นงานเรื่องไปหมิ่นประมาทว่าเขาใช้ของปลอมขายของปลอมขายกระเป๋าแบรนด์เนมปลอม สอง จะมี เจ้าหน้าที่มาตรวจภาษีสรรพากรสามที่ดินอันนั้นก็ยังไม่จบไม่สิ้นยังคลังคสังแบบเราเนี่ยเป็นทุกข์มากเลยถ้าเป็นตัวเราใช่ไหมเอ๊ะเราจะผิดไหมหรือเราจะไม่ผิดหรือเราผิดจริงไหมกลัวโทษทันไหมถ้าเป็นเราใช่ไหมเนี่ยกำลังคสังอยู่เนี่ยมันเลยด่าคุณนาทีเหมือนหมาเลยรู้ไหมสร้างแม่มันว่าสร้างแม่ มันสร้างแม่อย่าบอกว่าช้างอย่าบอกว่ามันเป็นหมูเลยตอนนี้มองหน้ามันเป็นหมาเนี่ยสร้างแม่หมาตัวนี้เนี่ยมันว่าเนี่ยดูดิมันฟังมันพูดคือมันเดือดขนาดไหนแซนก็อยากจะพูดนะแล้วบอกให้มันได้รู้ตัวไปบ้างว่าตอนนี้มึงโดนกี่อย่างถ้ามึงโดนจริงๆใช่ไหม เรื่องตรวจภาษีเงินที่รายได้มึงนะสอง คุณนาทีจะเล่นงานเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมปลอมนะสามเรื่องที่ ป่าสงวนนะสามอย่างเองมึงไปย้อนดูลุงดิ ลุงเขาโดนอะไรบ้าง นะลุงเขาโดนดองอะไรบ้างภาษีลุงก็โดนนะ FC TP ทุกท่านรู้ไหมว่าการที่ภาษีอ่ะแม้แต่ตอนนี้อีนางยานฝรั่งเศสอ่ะมันยังบอกว่า ภาษีโน่นนี่นั่นไม่เสียภาษีโน่นนี่นั่น โอ้โหเขาจ้างทนาย รัชพลน่ะขอเอ่ยนามน่ะเห็นไหมเขาจ้างทนายรัชพลทำภาษีทุกอย่างเลยรู้ไหมละทนายรัชพลทำภาษีอะไรบ้างภาษีเงินบริจาคองค์ปู่บริจิตร ภาษีเงินบริจาค วัดพื้นศาลาวัดไร่ภูหลวงแล้วก็ ภาษีที่ลุงได้เป็นพรีเซนเตอร์มีรายได้ภาษีเกี่ยวกับ รายได้ของลุงและภาษีอะไรหลายอย่างเยอะมากภาษี แล้วก็จำได้ไว้มีสองผัวเมียที่เขาทำเรื่องภาษีเข้ามาในบ้านลุงอ่ะ นั่นแหละนะนั่นเลยนะภาษีอันนี้นะมีสองผัวเมียมานะแซนจำไม่ได้แล้ววันนั้นที่ขับรถมาถึงบ้านเลยแต่ทนายนั่นคือทนายรัชพลแล้วมีสองคู่ภรรยาผู้ใหญ่ใจดีสองท่านแซนไม่รู้นะว่าเขามาช่วยฟรีหรือเขาลุงได้จ้างมาแต่เท่าที่ดูว่าเขาเต็มใจช่วยเพราะเขาเก่งเรื่องภาษีอ่ะ คือเขาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาษีอยู่แต่เขาไม่ใช่ทนายนะ เขาเกี่ยวกับเรื่องภาษีอ่ะนะเขาก็มาช่วยแนะนำลุงนะว่าเพราะลุงต้องเสียภาษีหลายชนิดมากเช่นภาษีตอนนั้นที่ลุงทำอะไรอ่ะ ตอนนั้นหน้ายังไม่ได้ซื้อรถตู้นะ องค์ปู่สาพื้นศาลา เป็นพรีเซนเตอร์ของหลายบริษัทนะมันก็ต้องเสียภาษีรายได้อยู่แล้วนะแล้วก็มีอะไรอีกตอนนั้น อะไรอ่ะบริษัทมนโอมยังไม่มีนะยังไม่ได้เปิดใช้บริการนะกำลัง เขาเรียกอะไรอ่ะ ดำเนินขอทะเบียนการค้าแต่ยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์นะตอนนั้น ถ้ามีผลิตภัณฑ์ก็คงจะต้องทำภาษีเรื่องนั้นด้วยนะจริงๆนะ เขาเสียทุกอย่างเขาจ้างทนายมาทำเรื่องภาษีเลยทนายรัชพลแล้วก็มีสองผัวเมีย ช่วย เอกสารหรือเดินเรื่องอะไรหลายอย่างเพราะสองผัวเมียถ้าเขามาช่วยฟรีแซนคิดว่าน่าจะฟรีนะเท่าที่แซนฟังนะแซนจำไม่ค่อยได้นะแต่เขาเป็น FC ลุงนี่แหละที่เขาสงสารและอยากช่วยลุงแต่ลุงก็คงน่าจะให้ค่าตอบแทนเขาบ้างแหละแซนคิดว่านะเขาขับรถมาถึงบ้านลุงเลยนะตอนนั้นอะนะ แล้วลองคิดดูสินางหวายมึงโดนแค่เนี้ยเหรอฮะ แต่ถ้ามึงโดนตรวจภาษีมึงก็จะโดนตรวจเหมือนกันว่ารถมึงได้มายังไงเสียภาษีเงินมาจากไหนหรืออะไรมึงก็คงจะเสียภาษีหลายอย่างเหมือนกันตอนนั้นลุงก็เสียหลายอย่างมึงก็ต้องเสียหลายอย่างอันไหนที่ได้เข้ามาหลังจากลูกมึงตายก็เช่น ขายผ้าขายผ้าคามรถ หรือที่อะไรที่มึงซื้อมาทีหลังอ่ะที่ดินที่ดงอ่ะนะนี่ก็คือการตรวจภาษีแล้วก็ตรวจเงินด้วยตรวจบัญชีเงินอ่ะ มันก็พอๆกับปปงแหละ ปปงนี่ก็คือ อะไรปกป้องอะไรฟอกเงินอะไรสักอย่างเนี่ยนะมันเป็นตัวย่อใช่ไหม แต่วันนี้โอ้โหนางดิ้นมากเลยนะก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ถ้าปกตินางไม่แคร์ คือไม่ให้ค่าหรือไม่แคร์นางจะ ไลฟ์ขายผ้าหรือไลฟ์คุยหาคอนเทนต์น่ะนางจะบอกว่า วันนี้มีคอนเทนต์อะไรป้าโยมีพูดอะไรบ้างอ่ะใคร FC มาก็จะถาม จานหวีวันนี้พูดเล่นอะไร2G 3G เล่นอะไรนะวันนี้นะคือตัวแสดงว่าตัวมันไม่มีคอนเทนต์ตัวมันไม่มีเรื่องเครียด แต่ 2-3 วันนี่ตัวนางนี่พูดออกมาแป๊บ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 แต่พูดในลักษณะแซะ แซะแล้วก็เพื่อจะให้ FC เห็นว่าตัวเองอ่ะไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองไม่ได้เป็นกังวลไม่ได้ ให้ FC ตัวเองเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดนะหลอกตัวเองด้วยอ่ะหลอกตัวเองและหลอก FC ด้วยอ่ะแต่นะรู้ไหมการกิริยาหรือพฤติกรรมของนางมันร้อนรนพูดจากการที่เคยไม่เคยพูดว่า กูสั่งมึงแม่ฮะมึงทุกคนว่ามึงเป็นหมูเหรอมึงเป็นอุดอุดเหรอมึงเป็นหมูเหรอแต่กูว่ามึงเหมือนหมามึงเป็นหมาเนี่ยดูที่มันแค้นมันโกรธขนาดไหนมึงกูกูเลยนะ แล้วก็เอาไอ้ตัวนั้นมาแบบแซะมึงนั่นเหรอโอ้ยจะจ้างคนไปร้องเรียนเรื่อง ประมูลของยี่ห้อปลอมเหรอโอ้เอาทนายรัชพลเลยเหรอ รู้สึกว่ามันจะเดือดอีกแล้วสำหรับทนายรัชพล คือใครจะอยู่เหนือมันไม่ได้ มันรู้ตัวว่ามันไปจ้างไอ้ทนายห่วยห่วยหัวล้านล้านมาทำอ่ะนะ มันรู้ตัวว่าไอ้ทนายคนนั้นน่ะ มันมีน้ำยาแค่ไหน แต่พอคุณนาทีบอกว่าจะไปเอาทนายรัชพล มันรู้อยู่แก่ใจว่าน้ำยา กับน้ำอะไรเดียน้ำที่มันมีราคา น้ำยากับ กระเพาะ กับหูฉลาม น้ำยากับหูฉลามอ่ะ เข้าใจไหมนะ มันเลยเดือดเลย มันรู้ตัวว่ามันถือน้ำยาอยู่ แต่คุณนาทีจะไปทาบทามทนายรัชพลมาเป็นทนายใช่ไหม เขาคือหูฉลามไง โอ้ย มึงคิดเหรอว่าทนายที่เขาดังเขาออกทีวีอ่ะนะ เขาเหมือนว่าเขาจะสนใจมึงเหรอ มึงจะเอาทนายแบบนั้นเลยเหรอนะ รู้ไหมทนายที่เขาไม่ต้องดังไม่ต้องเด่นเขาเก่งก็มีถมเถไป มีไม่เถียงนะอีนางหวาย แต่ไม่ใช่ไอ้ทนายหัวปลาไหลแน่นอนนะ ทนายเขาไม่มีชื่อเสียงเขาไม่ดัง แต่เขาทำคดีเก่งนะมีเยอะ อย่างที่มึงพูดเนี่ย ทนายที่ไม่ต้องดังก็ได้ ไม่ต้องมีใครรู้จักก็ได้ แต่เขาเก่งก็มีเยอะใช่นะ แต่ไม่ใช่ไอ้ที่ทนายที่มึงไปจ้างมาแน่นอน ไม่ใช่จ้างสิ มึงไปขอเขาทำฟรี มึงเห็นแก่ฟรี มึงเห็นแก่ของฟรี มึงถึงได้ไปใช้เขาทั้งที่มึงรู้ว่าเขามีความสามารถแค่ไหนว่างั้นเถอะ พอรู้ว่าเขาจะเอาทนายรัชพลมึงถึงได้เดือดไงโอ้ยมึงจะเอาทนายแบบนั้นเลยเหรอ กูมีแล้วทนาย ถ้าเบอร์โทรทนายรัชพลนะ เดี๋ยวกูจะโทรไปหาทนายรัชพล ทนายรัชพลคะนะ โอ้ยนะ มาดูหนูมีเรื่องแล้วเนี่ย ไอ้มีหมูตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเข้ามาที่ของหนูอ่ะ มันจะมากินต้นกล้วยของหนู มากินต้นกล้วยต้นหวายของหนูอ่ะ ฟังมันพูดสิ อันนี้คืออะไร คือการดิ้นใช่ไหม มันบอกว่ามันมีเบอร์ของทนายรัชพล มันจะโทรไปถามเขา แล้วไปฟ้องเขา มันบ่งบอกถึงว่ามันเหนือกว่าคุณนาทีไง มึงก็จะทาบทามเขาเป็นทนายเหรอ แต่กูมีเบอร์โทรอ่ะนะดูมันทำสิ ตอนนี้นะที่เอาเท่าที่ดูอ่ะมันแค้นมากเลยนะ คือมันเคยพูดว่านะ เหมือนจะ ทำตัวให้กลางอ่ะ สมกับที่ทุกคนว่ามันเจ้าแม่นั่นแหละนะ พอเขาจะทำแตะมันนิดหน่อยนะมันเอามันคำรามก่อนอะเข้าใจไหมกิริยาของมันคือ เวลาคุณนาทีเอาอะไรนะเขาไม่เคยเขาไม่แซะมันนะแต่หลังๆคุณนาทีแบบ แซะและก็ยั่วโมโหมันอะ โอ้โหนะมันคำรามเลยนะมันว่า เดี๋ยวนะเห็นไหมที่คำคำรามก็คือความขู่ของมันนั่นแหละมันจะบอกว่าโอ้ยตอนแรกก็ไม่อยากจะทำอะไรนะแต่ตอนนี้นะมึงรู้ไว้ด้วยนะจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะ เราโดนรังแกขนาดนี้นะมันถึงได้ไปหาทนายหัวปลาไหลช่วยมันจะร้องเรียนตอนแรกมันบอกว่ามันไม่คิดนะมันไม่คิดที่จะทำสิ่งเหล่านี้หรอก นะแต่พวกมึงไม่อยู่ใช่ไหมนะเห็นไหมกูเอาจริงใช่ไหมโอ้โหยังกับแบบ เรากลัวไงว่าเจ้าแม่โมโหแล้วนะ ประมาณนี้นะแล้วอีกอย่างมึงมันจะท้านะบอกว่าไอ้โน่นพูดไปไอ้นี่พูดไปพวกมึงพูดไปนะเดี๋ยวเด้อ มันพูดในทำนองเหมือนว่าYouTube ฝั่งลุงอ่ะถ้ามาเล่นมันอ่ะมันจะไม่เล่นกลับคืน YouTube มันจะไปเล่นกลับคืนพ่อมึงหนังบอกไป ท่านหลอดอ่ะมันว่าลุงท่านหลอดนะมันบอกว่าเล่นเข้าไปเดี๋ยวท่านหลอดจะเดือดร้อน มันพูดแบบเนี้ยคืออะไร อันนี้คือผู้หญิงที่มัน ถ้าเป็น ในดงสงครามอ่ะนะผู้หญิงคนนี้แบบสู้สุดฤทธิ์สุดขีดอ่ะ ทั้งที่ตัวเองเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครช่วยหรือรู้ตัวว่าจะตายก็แบบถ้าเอาศักดิ์ศรีแบบยกย่องให้มันก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ กูพร้อมที่จะตายอ่ะนะกูพร้อมที่จะตายประมาณนั้นอ่ะนะขอให้แค่กูจะตายด้วยแพ้หรือชนะกูก็จะตายอ่ะให้มีศักดิ์ศรีอ่ะประมาณเนี้ยนะเท่าที่ดูมันนะมันบอกว่า คุณนาทีอ่ะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมหรือแม้แต่ทุเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เล่นแบบนี้ใช่ไหมมันบอกว่า เดี๋ยวท่านหลอดนั่นแหละเดี๋ยวบักหลอดนั่นแหละจะเดือดร้อนมันว่าแสดงว่า มันจะเดือดร้อนนะใช่ไหมแล้วมันมีครั้งหนึ่งนะที่มันออกมาพูดแบบนี้แล้วแซนเคยโต้ไปด้วยนะแซนเคยโต้ไปด้วย มันไปเรียนรู้มาว่ามันใช้คำพูดไหนที่ไปกระทบกับลุงป้าแล้ว FC ที่มาเป็นปากเป็นเสียงให้ลุงป้าเนี่ยนะจะออกมาแบบโมโหแทนอ่ะวันนั้นที่แซนโมโหก็คือเรื่องที่มันไปโพสต์วันนี้นะมันไปโพสต์เพราะอะไรมันถึงไปโพสต์นะมันรู้ทั้งรู้นะว่าลุงไม่ได้ทำหรือรู้ทั้งรู้ว่า วันพิพากษามาเนี่ยนะคือ ลุงไม่มีแรงจูงใจไม่มีความผิดหรือแม้แต่สาเหตุที่ว่าเดี๋ยวนะการที่มันไปโพสต์เดี๋ยวแซนจะอ่านให้ฟังมันเคยพูดมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่มันโมโหและแซนก็ออกไปแก้แล้วว่านะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะนี่ค่ะที่มันโพสต์นะคะมันโพสต์อันนี้คือ <coughs> ในความคิดของมันคือครั้งที่สองนะตอนนั้นที่มันพูดแบบนี้ในไลฟ์นะ คือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลเนี่ยอันนี้นะฮะมันเคยพูดมาก่อนนะ ที่มันเหมือนว่ายังไงยังไงมันก็จะยัดเยียด ลุงเนี่ยแหละทำเด็กโดยเล็งเห็นผลนี่แหละนะ แล้วตอนนั้นมันแค่พูดนะฮะมันแค่พูดแซนก็เลยออกมาตอบโต้นะแล้ววันนี้นะทำไมนะเราต้องรู้เจตนาของมันมันทำไมถึงไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาพูดเหมือนเดิมแต่มันกลับเอามาโพสต์มันเอามาโพสต์เพื่อจะให้ทุกคนเห็นเยอะเพราะมันรู้ว่า FC ลุงป้าไม่ไปดูมันในไลฟ์หรอกแต่ถ้ามันโพสต์แบบเนี้ย FC ลุงป้าที่ไม่ต้องการเห็นหน้ามันไม่ต้องการไปดูมันก็ยังเห็นโพสต์มันได้เวลาเราเลื่อนใน YouTube อะนะเราอาจจะเลื่อนไปเจอโพสต์ของมันก็ได้แต่ถ้าเวลามันพูดในไลฟ์อะถ้าเราไม่เข้าไปเราก็ไม่รู้ใช่ไหมนี่คือเจตนาของมันแสดงว่ามันกำลังจะ บอกให้ทุกคนที่อยู่เคียงข้างลุงอะมึงอย่าแตะกูนะถ้ามึงแตะกูกูจะเล่นไอจำเลยหนึ่งจำเลยสองนี่แหละมันประมาณเนี้ยนะในความรู้สึกของมันนะแซนเดาไม่ผิดแน่นอนวันนี้มันถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้อีกนะเพราะว่ามันโดนหนักมันโดนทั้งเรื่องที่เรื่อง จะพาตรวจภาษีเรื่องจะหมิ่นประมาทอะไรเยอะแยะนี่แหละมันกำลังโดนมันดิ้นตอนนี้มันดิ้นเหมือนอะไรดีอะนะ มาฟังที่มันอ่านนะ เหมือนเดิมแล้วแซนจะมาแก้มันบอกว่า เจตนาฆ่าอันนี้ตัวนี้ฆ่าตัวนี้คือเป็นคอละครังนะแต่ในการโพสต์ออกสื่อคือจะใช้ตัวนั้นมันอาจจะไม่เหมาะเลยต้องใช้คำว่าเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลคือรู้ว่าทำแบบนี้แล้วผลก็คือเสียชีวิต แน่นอนแต่ยังเจตนาทำแบบนั้นเป็นการกระทำที่ไม่สมควรให้อภัย ไม่ว่าจะไถ่โทษด้วยกรณีใดๆนะมันพูดเหมือนกับว่าลุงได้ทำจริงๆนะลุงจะรับโทษแม้แต่ศาลพิพากษาออกมางั้นเหรออันนี้คำว่าจะไถ่โทษด้วยกรณีใดๆนะเหมือนกับว่าศาลได้ลงโทษแล้วแต่ไม่มีความผิดอันนี้มันก็เหมือนการยอมรับไปเปลือยมาว่าเผลอๆลุงไม่มีความผิดแล้วเผลอๆสิ่งที่ลุงไม่ได้ทำทุกคนก็จะเห็นความจริงว่าลุงไม่ได้ทำแต่มันกำลังพยายามยัดเยียดให้เขาแต่มันยัดเยียดไม่สำเร็จแม้แต่ขบวนการเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือยังไงเมื่อไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้ทำมันก็ไม่สำเร็จแต่มันต้องมาโพสต์เหมือนการเป็นการขู่อะนะพวกมึงว่ากูใส่ร้ายหัวหน้ามึงใช่ไหมใส่ร้ายจำเลยหนึ่งใช่ไหมแต่พวกมึงกูใส่ร้ายใช่ไหม แต่พวกมึงตอนนี้ยังไม่หยุดกันใช่ไหมยังมาเล่นงานกูอยู่ใช่ไหมกูก็จะใส่ร้ายให้มันจนสุดๆเลยแหละ ใครบอกลุงมึงไม่ได้ทำใช่ไหมกูบอกทำทำทำกูมาพูดแบบนี้มาโพสแบบนี้จะให้ทุกคนเชื่อว่าลุงมึงนั่นแหละทำทำประมาณเนี้ยนะ เพราะอะไร เพราะดูคำต่อไปที่มันพูดนะ มันบอกว่าโดนคนอื่นฆ่าโดยเจตนา โดนคนอื่นฆ่าโดยเจตนา เจ็บปวดเพราะสูญเสียอย่างหนัก เห็นไหม เอาคำนี้มาอ้างอีกแล้ว ฉันเสียลูกนะ ฉันเป็นผู้สูญเสียนะ เอามาอีกแล้วนะ ลูกมึงตาย 3 ปีแล้ว ตอนลูกมึงตายใหม่ๆ มึงยังไม่ร้องแม้แต่สักแอะเดียว ตอนนี้มึงจะมาอะไรเสียใจอย่างหนัก สูญเสียอย่างหนัก พ่อมึงดินะ นะ นะ เสียใจอย่างหนักแล้ว เจ็บปวดกว่าความตาย เจ็บปวดกว่าความตาย โอ้ นะ คือคนที่เหลือต้องอยู่อย่างตายทั้งเป็น กูไม่เห็นมึงอยู่อย่างตายทั้งเป็นไง มึงละลีกละลีอะ ตอนเย็นมาก็ช้างชนหัวชนหางกัน เต้นอ่ะ มึงเห็น มึงจำได้ มึงไปย้อนดูคลิปมึงเต้นมั่งเนอะนะ โอ้ เอาไม้กวาดมาจะห่อ ดึงดาวอ่ะ เต้นดึงดาว เนี่ยนะ นะ เจ็บปวดยิ่งกว่าตายทั้งเป็น ของมึงเป็นแบบนี้เองเหรอ อู้ โดยที่ต้องแบกรับความรู้สึกที่ถูกคนที่เราไว้ใจเชื่อใจกระทำหักหลัง นี่มันหมายถึงลุงป้าหักหลังมันนะ เราจะเห็นว่ามันใส่ร้ายหรือมันกลั่นแกล้งลุงขนาดไหน ขนาดเรื่องราวผ่านมา 3 ปีนะ ยังไม่สามารถชัดเจนได้ว่าลุงทำน้อง หลักฐานอะไรก็ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีประจักษ์พยาน คนเห็นคนอุ้มน้อง ไม่มีดีเอ็นเอแสดงถึงตัวตนว่าใช่ลุงอุ้มน้องนะ มันยังใส่ร้ายได้ขนาดนี้ มันบอกว่าคนที่เชื่อใจกระทำหักหลังแทงข้างหลังนะ ที่ซ้ำแล้วยังหัวเราะเยาะเย้ยทุกวัน กูไปเห็นลุงหัวเราะเยาะมึงตรงไหน ลุงไม่พูดถึงมึงด้วยซ้ำไปอีควายนะ เชื่อเลยอ่ะ คนอย่างมึงบิดเบือนแต่งเรื่องใส่ร้ายนี่เก่งมากเลยนะ แล้วก็ปั้นหน้าแบบเหมือนจริงด้วยนะ นะ โอ้โห มึงเนี่ยไปเอารางวัลเมขลาเลยปะนะ มึงจะมาออกมาพูดว่าเขาหักหลังแทงข้างหลังมึงอ่ะ ไม่มีใครเชื่อหรอก เพราะก่อนที่จะเกิดเรื่องอ่ะ ลุงกับมึงอ่ะนะ ดีกัน สนิทกันนะ ป้ายังออกมาพูดเลย ตอนนี้เราเหลือกันแค่สองพี่น้องนะ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันน่ะ คำนี้มึงจำได้อยู่หรือเปล่า เพราะอะไร เพราะมึงไม่ถูกกับพี่น้องเกือบทุกคนเลย ไม่ถูกในบ้านตรงหน้ามึงอีตอหญิง ไม่ถูกกับไอ้พญาแหลน้องชายมึงนะ นะ มึงถูกกับลุงกับป้านะ คลุกคลีกัน พอมีอะไรนิดอะไรหน่อย มึงก็ไปปรึกษาป้า คุยกันกับป้าลุง มีครอบครัวมึงกับลุงป้าเท่านั้นแหละที่สนิทกันตอนหลังมา เพราะมึงไม่มีใครคบมึงนะ แต่วันตอนนี้มึงมาบอกว่า มึงโดนแทงข้างหลัง มึงโดนแทงข้างหลัง มึงโดนหักหลัง ที่สองผัวเมียที่มึงดีก่อนหน้าเนี้ยนะ กลับไปทำลูกมึงตายงั้นเหรอ นะ กลับเอาลูกมึง ไม่ฆ่าก็เหมือนเจตนาฆ่าเหรอ คือเอาไปลุงสามารถทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่รู้ว่าเด็กจะตายลุงยังทำอ่ะ ประมาณเนี้ยคือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลเนี่ยคือแบบเนี้ยนะ มันเหมือนว่าลุงแกล้งมันนะทำลูกมันนะ จะไม่รู้ว่าจะตายหรือไม่ตาย แต่รู้แล้วว่าถ้าทำแบบนี้ลูกมึงตายเนี่ยเขาจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอะเขาไปเกลียดชังมึงตอนไหนเขามึงตอนที่เกิดเรื่องเขาก็ดีๆกับมึงไม่ใช่เหรออะอีควาย อันนี้คือการใส่ร้ายการหาเรื่อง ไม่แปลกใจนะที่มึงมอบ288จำเลยให้เขาอะแล้วอีกหลังมายังมอบให้พี่สาวมึงอีก รู้ไหม การที่มึงให้คดีเขาโดยที่หลักฐานไปไม่ถึงทำไมมึงไปมองย้อนดูก่อนว่าทำไมสังคมแล้แต่ทำไมลุงถึงมี FC ทำไมลุงถึงมีคนสงสาร ก็ไอ้เพราะหลักฐานมันไม่มีนี่แหละ เขาเชื่อว่าลุงไม่ได้ทำมึงมันกลับย้อนไปหามึงต่างหากมึงเป็นคนชั่วคนไม่ดี ที่ไปกลั่นแกล้งเขารู้ไหมทำไมมึงถึงได้คำนี้มา มึงก็ไม่พอใจด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยวก็หาว่าเรากลั่นแกล้งอย่างง้นอย่างนี้ ตาค่ะ ทุกคนมีตาเห็นมีสมองคิดกะเขาไม่ได้ไปหลงไหลใคร ฉันไม่รู้จักชัยพลมาก่อน ฉันจะไปหลงไหล ฉันจะไปช่วยปกป้องเขาทำไม ฉันเห็นสิ่งว่าที่คุณทำน่ะ ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลย นั่นคือการใส่ร้ายคุณ แล้วมารู้คุณรู้จักคุณ3 ปีให้หลังมาเนี่ย ใช่ คุณสามารถทำอย่างนั้นได้จริง ๆ แม้กระทั่งคุณสามารถเห็นไหมบอกว่าเขาแทงข้างหลังบอกว่าเขา ไปทำลูกคุณทั้งที่รู้แล้วว่าเอาถ้าทำอย่างนี้ มันจะถึงแก่ความตายนะ นี่คือการใส่ร้าย นั่นแหละ มันจะแปลกอะไรที่คุณจะไปมอบคดีสูงสุดถึงประหารชีวิตให้กับเขา คนอย่างคุณเนี่ยใจนี่มันทำด้วยอะไรนะ มันเป็นหินหรือมันไม่มีใจ อยากให้ FC นะอ่านเม้นที่มันเม้นให้ดูอ่านจริง ๆ นะ แล้วก็ตีความหมายให้ออกดูที่ว่าคนคนนี้อ่ะเขามันมีจิตใจยังไงนะ ไม่ถึงว่าลูกมันตายอ่ะ เข้าใจไหม คืออยากสมน้ำหน้าแล้วอะที่ลูกมันตายเพราะมันเป็นคนอย่างนี้นี่เอง FC TP นะฟังนะเห็นไหมมันบอกว่า มันเชื่อใจสองผัวเมีย แต่สองผัวเมียกับเหมือน อันนี้แทนแปลความหมายนะแทงข้างหลังเห็นไหมซ้ำทำแล้วยังหัวเราะเยาะทุกวันเห็นไหม มันเหมือนว่าลุงไปทำลูกมันแล้วยังมาหัวเราะเยาะอีกเข้าไปหัวเราะเยาะมึงตรงไหนเขาไม่ทุกข์เหรอ สิ่งที่มึงมอบให้เขามันไม่ใช่แค่โทษนิดเดียวนะ เผลอๆถ้าผิดพลั้งไปถ้าทนายไม่เก่งหรืออะไรก็แล้วแต่เขาติดคุกนะเขาถึงกับประหารชีวิตชีวิตมอดม้วยเลยนะฮะ มึงเนี่ยเนาะใช่ไหมเขาไปหัวเราะเยาะมึงตรงไหนมันบอกว่าเวลานี้เราเคยไว้ใจพวกมนุษย์คู่หนึ่ง อย่างนั้นเหรอ นั่นน่ะมนุษย์คู่หนึ่งนั่นน่ะคือลุงกับป้าแหละช่างเหลือเชื่อจริงๆไม่ต้องเบะปากว่าเราใส่ร้าย <laughs> เหรอ อ๋อมึงไม่ได้ใส่ร้ายนะหลักฐานมันฟ้องแล้วเราเชื่อตามนั้นนะหญิง หญิงนี่หมายถึง น่าจะเป็นป้านะหลักฐานมันฟ้องแล้วเราเชื่อตามนั้นนะเธอเชื่อก็เชื่อไปสินะ แล้วขออ้างอิงหน่อยหนึ่งนะ ย้อนไปดู ข่าวเก่าๆนะ ว่ามึงที่มึงมั่นใจนะแม้แต่เจ้าของคดีเจ้าหน้าที่ที่เขาทำคดีให้ลูกมึงอ่ะเขายังไม่มั่นใจเลยแต่มึงมาบอกว่ามั่นใจนะท่านผบ.ตร.ว่าจะสู้เต็มที่นะท่านผบ.ตร.เก่งนะมึงไปฟังดีๆนะท่านผบ.ตร.พูดอะไรอ่ะเขาก็พูดแบบเป็นกลางๆกึ่งๆกลางๆอ่ะเท่าที่แซนไปฟังอ่ะนะเดี๋ยวบอกว่าเราก็หาหลักฐานไปเรื่อยๆเห็นไหมแสดงว่ายังไม่มีหลักฐาน นะ แบบตั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ ตั้งมือรับอ่ะ สู้บ้างก็ไม่สู้บ้างประมาณเนี้ยนะสู้ไปก่อนเงี้ย มีนักข่าวถาม ตอนนี้ไปถึงไหน 100% ละ 100% ละ 99% ละ แต่ 99% เหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะกว่าจะถึง100 99% กว่าจะจับคนร้ายได้อ่ะเป็นอีกเป็นครึ่งปีอ่ะเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ99นี่มันจะต้องพรุ่งนี้จับคนร้ายได้แล้วนะแต่อีก99แล้วเหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวจะถึง100เนี่ยยังรอเป็นครึ่งปีกว่าจะจับได้น่ะแสดงว่าผบ.ตร.พูดอะไรฮะพูดปลอบใจมึงหรือพูดปลอบใจ ลูกน้องหรือพูดปลอบใจตัวเองหรือเปล่านะ แล้วเขาก็บอกว่าหลักฐานนะเราก็หาไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้หลักฐานแสดงว่ามึงไม่มี มึงไปฟังดีๆสิอีหวายอีจังไร ไม่ต้องเบะปากนะว่าเราใส่ร้าย มึงไปถามใจตัวเองมึงใส่ร้ายมึงไป ยกนิ้ว ยกฝ่ามือที่เขาสาบานกับที่ สาบานกับฟ้าดินอ่ะ ข้าน้อยขอสาบานยกมือสาบานสิมึงไม่ได้ใส่ร้ายอีควาย